สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนที่รักทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะเป็นอัปเดตดวงในเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งเดือนนี้นะมันมีดาวใหญ่นะคะย้ายซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนด้วยนะก็คือดาวพฤหัสจริงๆก็ย้ายไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกแล้วนะคะแล้วก็ดาวอีกดาวหนึ่งที่เข้ามาร่วมด้วยก็คือดาวเสาร์นะคะจะย้ายในวันที่ห้าธันวาคมนะไปอยู่ร่วมกันในเรือนลาภผลของชาวราศีมีนนะคะจะส่งผลอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปติดตามเนื้อหาในคลิปนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่กด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกท่าน เป็นกำลังใจมากๆนะคะสำหรับทุกท่านที่เม้นต์นะคะข้างใต้นะอัปเดตชีวิตกันหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีมีนส่งข่าวกันนิดนึงว่าชีวิตเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะก็ สวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็ช่องของเรานะคะใช้ หลักโหราศาสตร์ไทยในการทำนายสามารถเช็คจากลัคนาราศีนะคะก่อนนะแล้วก็ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็เช็คจากราศีได้นะคะหรือท่านใดสะดวกเช็คทั้งสองอย่างเพื่อเปรียบเทียบกันก็ได้เช่นกันเอาที่ สะดวกสบายใจตามอัธยาศัยได้เลยนะคะโอเคสำหรับดวงดาวนะคะในเดือนธันวาคมนะของชาวราศีมีนนะเรามาเริ่มกันที่ดาวประจำตัวก่อนนะคะดาวประจำตัวของชาวราศีมีนก็คือดาวพระพฤหัสนะคะดาวพระพฤหัสย้ายตั้งแต่สิบสี่พฤศจิกายนแล้วนะคะมารออยู่ในเรือนลาภผลนะคะในเรือนของดาวเสาร์นะเรือนลาภผลนะคะและดาวของตัวเองดาว การดาวตัวเองนะคะและดาวการงานอ่ะเป็นดาวดวงเดียวกันก็คือดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในเรือนลาภผลนะ ชื่อภพก็ดีแล้วเนาะลาภผลนะดังนั้นก็จะมีโชคมีลาภจากตัวเองนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภด้านการงานแต่ทีนี้ว่ากำลังของดาวพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นนิดก็คือน้อยด้อยค่าก็คงจะมีลาภเล็กๆน้อยๆมานะคะแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดหมายเนี่ยทีละเล็กละน้อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่า นะคะดาวพระพฤหัสก็กำลังไม่ค่อยเยอะนะคะ บางท่านอาจจะมีตัวช่วยจาก นะญาติผู้ใหญ่นะคะ มีบ้างนะอาจจะไม่สม่ำเสมอเอาเท่าที่ช่วยได้นะคะบางคนผู้ใหญ่ช่วยเหลือแต่ก็ช่วยนิดนึงอ่ะนะดีกว่าไม่ช่วยนะคะเพราะว่า เขาก็มีความสามารถเท่านี้จริงๆนะคะแล้วก็สำหรับดาวเสาร์นะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะก็ย้ายวันที่ห้าธันวาคมนะคะมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนลาภผล เมื่อคู่ดาวห้าเจ็ดนะมาอยู่ร่วมกันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องลาภผลนะคะแต่อย่างไรก็ดีก็ยังส่งผลดีกับชาวราศีมีนเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นภพที่อยู่เบื้องหลังของตัวเองอ่ะเหมือนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังอย่างไรก็ดีชาวราศีมีนน่าจะต้องมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะดาวเสาร์ก็เป็นตัวแทนของอสังหาริมทรัพย์ได้นะ ชาวราศีมีนนะคะมีลาภผลเป็นดาวใหญ่ไงดาวเสาร์นะคะเป็นลาภผลที่เขาเรียกว่า ใช้เวลานานนะกว่าจะมีนะแล้วก็เก็บกินนานนะถ้าได้ถ้ามีนะคะ มีเป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะการ ที่ดินนะเรื่องของ การจัดสรรที่เรื่องของการซื้อขายเรื่องอะไรแบบนี้นะล้วนเกี่ยวกับเรื่องของชิ้นใหญ่นะคะดาวเสาร์ยังหมายถึงพวกการเกษตรได้นะถ้าใครมีดาวเสาร์ดีๆก็พูดเป็นลาภะเนี่ยก็คือทำได้แต่ถ้าดาวเสาร์ไม่ดีอ่ะ ก็อย่าไปทำเพราะว่ามันจะทำไม่ได้มันต้องเป็นคนที่มีพื้นดวงที่ดีนะคะมันถึงจะสามารถ เอาอยู่นะเรื่องการเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะเออมันต้องมีพื้นดวงที่เหมาะด้วยนะคะ ดาวเสาร์ เป็นลาภะ นะการลงทุนในเรื่องพวกนี้อาจจะดีในช่วงนี้นะ ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะนะอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวพฤหัสเสาร์มาอยู่ตรงลาภะก็ส่งผลดีกับชาวราศีมีนในเรื่องลาภผลซึ่งเป็น ส่งผลส่งแสงในดาวนี้ส่งแสงถึงตัวเองแน่นอนนะคะส่งแสงถึงตัวเองแล้วก็ ส่งแสงถึงเรื่องสุภะด้วยสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้านะคะ ก็เป็นพื้นฐานของการเจริญก้าวหน้าการเติบโตแผนการในอนาคตอะไรเงี้ยลาภผลนี้ก็อาจจะไปสนับสนุนสิ่งที่คิดไว้ให้เกิดขึ้นได้จริงนะคะในระยะเวลาถัดไปนะคะ ต่อมานะคะดาว ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินบ้างนะการเงินในเดือนนี้ก็จัดว่าดีขึ้นแล้วนะคะเพราะว่า ดาวการเงินเนี่ยย้ายมาอยู่ในเรือนของตัวเองนะคะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีดาวการเงินและดาวความสุขความเจริญเป็นดาวดวงเดียวกันสำหรับชาวราศีมีนดังนั้นเนี่ย การลงทุนนะคะ การเขาเรียกว่าการ ต่อยอดทางด้านการเงินนะคะอย่างที่เคยทำในเดือนนี้น่าจะทำได้อยู่นะสำหรับบางคนที่ต้องหยุดชะงักไปเมื่อตอน ดาวการเงินถอยหลังนะคะตอนนี้ถือว่าดีขึ้นและการเงินเป็นเกษตราธิบดีนะคะการเงินในเดือนนี้จะมั่นคงมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเงินที่คาดหมายว่าจะมาคราวนี้จะมาจริงนะคะเพราะว่า ดาวอังคารมีกำลังดีแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการเงินการงานก็ประมาณนี้ต่อมาเรามาดูดาวพุธนะคะดาวพุธเป็นเรื่องของพันธุปัตตนิเป็นเรื่องของคู่ครองความรักเรื่องของครอบครัวนะเป็นเรื่องเดียวกันของชาวราศีมีนเพราะเป็นดาวเดียวกัน สำหรับในเดือนนี้ดาวพุธเดินเร็วนะคะเดินย้ายไปสองรอบเลยสำหรับเดือนหนึ่งนะคะก็รอบแรกในวันที่สิบสองธันวาคมนะคะดาวพุธย้ายไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะในภาพคือหนึ่งเก้า ในช่วงครึ่งเดือนแรกอยู่กับหนึ่งเก้าก่อนเป็นหนึ่งสี่เก้านะคะ หนึ่งสี่เก้าดาวอาทิตย์เป็นดาวอริอริมาอยู่เรือนกัมมะนะในช่วงครึ่งเดือนนะคะ ครึ่งเดือนหลังน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามานะคะมีปัญหาการงานโดยเฉพาะการงานที่เกี่ยวข้องภาระครอบครัวนะคะหรือมีธุระไปทำให้คู่ครองคู่ค้าคู่สัญญามากหน่อยนะคะสำหรับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะแล้วก็มีดาวพระเกตมาร่วมด้วยก็หมายถึงงานนั้นเป็นงานด่วนนะคะหนึ่งสี่เป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจาบางคนก็ นะไปทำเรื่องนี่แหละเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินได้นะแต่ก็อาจจะมีปัญหาขลุกขลักนิดหน่อยนะคะก็ต้องแก้ไขกันไปเพราะว่า ดาวอุปสรรคก็มาอยู่ในเรือนการงานด้วยนะ ตอนแรกดาวการงานมาอยู่ลาภะแล้วแต่เดือนนี้มีดาวจรก็คือดาวอาทิตย์ก็คือดาวอุปสรรคมาอยู่ร่วมด้วยจึงมีอุปสรรคปัญหา เป็นชั่วคราวนะคะไม่ได้เป็นตลอดนะบางคนตกใจว่าเอ้าไหนบอกดีทำไมไม่ดีพอดีดาวอุปสรรคมาอยู่ในการงานนะคะประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเอง แต่คิดว่าแก้ได้ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่หลวงอะไรนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์เขาเป็นดาวขาประจำอยู่แล้วดาวจรเดินทุกๆหนึ่งเดือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาไม่เคย เออวิปริตเขาไม่เคยผิดพลาดเรื่องวันย้ายนะคะดังนั้น ดาวอุปสรรคนะมาอยู่ในเรือนการงาน ดาวครอบครัวดาวบ้านยานพาหนะรถก็มาอยู่ในเรือนการงานเช่นเดียวกันอาจจะต้องไปติดต่อเรื่องเกี่ยวกับรถรานะคะเรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องเอกสารต่อสัญญานะคะการเซ็นอะไรพวกนี้ได้หมดเอกสารส่งมา ไม่ได้รับก็ต้องไปติดตามนะคะเอกสารหายหรือเอกสารต้องใช้ นะคะต่อมาคู่ครองก็มาอยู่ในเรือนกัมมะด้วยนะคะมีเรื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคู่ครองนะในเรื่องกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่วยงานเขาเขาช่วยงานเราไป เอ่อบางคนทำงานร่วมกันเป็นหุ้นส่วนกันอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องเกี่ยวพันกันประมาณเรื่องนี้สำหรับราศีมีนนะคะต่อมาเรามาดูดาวศุกร์นะดาวศุกร์เป็นดาวสหัชชะและ มรณะนะคะสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงสังคม นะพี่น้องคนรอบตัวนะคะตอนนี้ก็คือมีดาวราหูไปอาศัยอยู่ในเรือนของเนี่ยที่บอกดาวราหูเป็นภพวินาศดังนั้นเนี่ยปัญหาอุปสรรคที่เกิดจากคนเหล่านี้ที่บอกนะคะก็ ยังคงมีอยู่เพราะในเดือนนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นบ้านของราหูที่ไปอาศัยอยู่ชั่วคราวนี้ได้มาตรฐานเป็นปะนะคะประเลยประแปลว่าปุปะนะแสดงว่า เขาจะต้องนำปัญหาเล็กๆน้อยๆนะปัญหาจุกจิกหัวใจปัญหากรุบกริบมาให้เราแก้ไขนะคะคนรอบตัวนำเรื่องมาให้เราแก้ไขเดือนนี้นะต้องแก้ไขปัญหาทั้งของคู่ครองคนรอบตัวเพื่อนฝูงรู้สึกเหมือนเราจะเป็นป๋าเนาะแบบว่ามีใครก็อยากจะวิ่งมาให้เราแก้ปัญหาทุกอย่างนะเป็นคนแบบช่วยเหลือใครได้ดีมั้งนะทุกคนก็เลยหวังจะพึ่งเรานะชาวราศีมีนนะคะ นอกจากนี้ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยมรณะก็แปลว่า สุขภาพบางคนก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพของพี่น้องนะคนรอบตัวคนใกล้ตัวนะเนี่ยเพื่อนร่วมงานอะไรก็ได้หมดนะคนที่รู้จักอยู่รอบๆนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสูญเสียไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่ออะไรที่เสียหายหรือบางคนเนี่ยก็สามารถมีเรื่องของการเดินทางได้ด้วยเพราะว่า สหัชชะภพสหัชชะก็แปลว่าการเดินทางได้ด้วยมรณะก็เดินทางได้ด้วยนะดังนั้นอาจจะเดินทางบ่อยหน่อยในช่วงนี้นะคะ อ่ะต่อมาพอปลายเดือนนะคะดาวพุธย้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะไปอยู่กับ ภพลาภะเป็นห้าเจ็ดสี่นะมีดาวอยู่ในภพลาภะสามดวงเลย นะคะ เป็นเกณฑ์ที่ดีนะเพราะว่าดาวในช่วงโค้งนี้ก็คือสุภกรรมลาภะความสุขความเจริญการงานและลาภผลนะมีดาวเต็มทั้งหมดนะคะดาว ส่วนใหญ่ไปอยู่ในสามอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะถือว่าทิศทางในชีวิตในช่วงนี้จัดว่าโอเคนะเพราะดาวจะวนดาวจะมีจำนวนเยอะอยู่ในเฉลี่ยในสามช่องนี้นะคะ อ่ะบางท่านมีเกณฑ์นะ ได้บ้านได้รถอะไรไปเนี่ยนะก็ถือว่าได้นะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเรื่องของ การติดต่อกรรมะในเรื่องนี้ก็คือ การลงมือกับเรื่องเนี้ยอสังหาริมทรัพย์เรื่องยานพาหนะเรื่องครอบครัวเรื่องการตั้งหลักตั้งฐานอะไรแบบเนี้ยนะคะเป็นเรื่องที่ คาดว่านะชีวิตน่าจะดำเนินไปในเรื่องดีๆนะในช่วงเนี้ยเดือนนี้นะคะแล้วก็แต่ว่าอย่างว่าแหละมันก็มีปัญหาของคนอื่นมาให้เราแก้ไขอยู่นะเพราะว่าเป็นลักษณะอยู่แล้วของชาวราศีมีนนะเพราะตอนนี้ราหูเขาไปอยู่ในเรือน สหัชชะคนรอบข้างดังนั้นก็นำปัญหาอุปสรรคมาให้นะก็ถือว่าทำหน้าที่นะช่วยได้ก็ช่วยนะคะช่วยไม่ไหวก็ต้องปฏิเสธนะอย่าทำอะไรเกินกำลังเพราะว่า เราก็ต้องเอาตัวเราครอบครัวเราไว้ก่อนนะคะอย่าทำอะไรเกินตัวนะคะสำหรับดวงดาวของชาวราศีมีนในเดือนนี้ถือว่านะอย่างที่บอก อยู่ในช่องความสุขความเจริญการงานและลาภผลถือว่าดีมากๆนะ อาจจะได้มากน้อยบ้างแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วแต่วาสนาแต่ถึงอย่างไรก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะคะสำหรับดวงในเดือนนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่ในอัปเดตดวงปีหน้าเลยเดือนมกราคมขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ